วัดอะไรมีทั้งป๊อปอายผู้เฒ่าเต่าหรือแม้แต่กัปตันอเมริกา ชวนไปดูศิลปะปูนปั้นยุค 4.0 ที่วัดปริวาสพระราม 3 หรือวัดปริวาสราชสงครามวัดแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ
วัด
เก่าแก่มากๆ
ค่ะ
แต่ดูขัดกับสไตล์สถาปัตยกรรมเหลือเกินท่านเจ้าอาวาสได้ทำการบูรณะวัดใหม่ทำให้มีความแปลกตาในงานศิลปะปูนปั้นอย่างละเธอเอาซูเปอร์แมนมาแบกฐานพระอุโบสถ
เพราะ มีอย่าง
บารักโอบามาก็มากับเขาด้วย มีใครเห็นบ้างตัวละครทั้งหมดบ่งบอกถึงโลกไร้พรมแดนในยุคปัจจุบันซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครชาติไหนก็สามารถอยู่ใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้เช่นกัน
ซึ่ง ซึ่งไม่ว่า และ
ภายในพระอุโบสถแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสุโขทัยที่มีอายุกว่า 700 ปี
บอกเลยว่าภายในพระอุโบสถสวยมาก
งานปูนปั้นอลังการทะลุมิติจริงๆหลังวัดติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ด้าน
เราสามารถไปกราบไหว้พระพิฆเนศให้อาหารปลา และนั่งกินลมชมวิวริมแม่น้ำได้ด้วย วัดปริวาสราชสงครามอยู่ที่ถนนพระราม 3